ยินดีต้อนรับการนิเทศการติดตาม เปิดภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเขื่อนลำปาว โรงเรียนปลาเค้าวิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ตั้งของโรงเรียน เก้าสิบสี่ หมู่ สี่ บ้านโนนตูม ตำบลลำคอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทร ศูนย์สี่สาม แปดสี่ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่ง ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ระดับปฐมวัยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามสิบ คน ระดับประถมศึกษาจำนวนนักเรียน แปดสิบเก้า คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามสิบเจ็ด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน และมีบุคลากรโรงเรียนทั้งหมด สิบเก้า คน โดยมีนายอดุลอิ่มเจริญ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาคนปัจจุบัน โรงเรียนปลาเค้าวิทยาคาร ได้นำวงจรพัฒนาคุณภาพ กาฬสินธุ์วันโมเดล มาปรับใช้ในการบริหารจัดการภายในโรงเรียน สร้างความตระหนักและรับรู้ นำสู่วิถีปฏิบัติคุณภาพมาตรฐาน สู่ความเป็นเลิศ ด้านการดำเนินงาน ความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีแนวทางการวางแผน การรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียน เน้นการมีส่วนร่วม ระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยร่วมกันวางแผนป้องกัน แก้ไข ควบคุม กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงาน หลักสูตรสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก โรงเรียนมีวิธีการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีบทบาทในกระบวนการเรียนรู้อย่างตื่นตัว เน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับกระบวนการเรียนรู้ กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้อ่าน เขียน ตั้งคำถาม และอภิปรายร่วมกัน เกิดกระบวนการคิดขั้นสูง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านออกเสียง การอ่านรู้เรื่อง รวม สอง ด้าน คะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามแปด ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านภาษาไทย รวม สอง ด้าน คะแนนระดับประเทศ ร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดศูนย์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภาษาอังกฤษ ได้รับคะแนนสูงสุดของกลุ่มเขื่อนลำปาว และรวมคะแนน สี่ กลุ่มสาระได้คะแนนสูงสุดของกลุ่มเขื่อนลำปาว ด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กสามารถคิดอย่างเป็นเหตุผล ผู้เรียนสามารถแตกปัญหาออกเป็นส่วนย่อย เพื่อหาสาเหตุวิธีการแก้ไขในแต่ละส่วน เช่น การเดินไปตำแหน่งต่างๆของหุ่นยนต์โมโจบอร์ด ของนักเรียนชั้นอนุบาลสอง และนักเรียนชั้นอนุบาลสาม และมีการขยายผลถึงชั้นประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นอีกด้วย งานประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีกระบวนการวางแผน และกระบวนการจัดการศึกษา ที่จะรับประกันให้สังคมเชื่อมั่นว่าจะพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ได้ครบถ้วนตามมาตรฐานคุณภาพที่ระบุไว้ในหลักสูตร ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์ในรูปแบบบูรณาการผ่านการเล่น และเรียนรู้อย่างหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนองความต้องการ ความสนใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคล และตามสภาพแวดล้อมของสังคมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้านการนิเทศภายในของสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการนิเทศการจัดกระบวนการเรียนรู้ เป็นการช่วยเหลือ อำนวยความสะดวก แนะนำ ชี้แจง บริหาร ร่วมมือ ปรับปรุง แก้ไข พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้ครู ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไข และพัฒนากระบวนการจัดการเรียน ให้มีประสิทธิผล และประสิทธิภาพสูงขึ้น ผลงานและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนปาเขาวิทยาคาร ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัล ประกวดคลิปวิดีโอ รักแม่เพื่อแม่ ไม่มีที่สิ้นสุด เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนปาเขาวิทยาคาร ได้รับการเชิดชูเกียรติ ที่โรงเรียนได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาระดับ เอ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุดท้ายนี้ โรงเรียนปาเขาวิทยาคาร จะดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตามมาตรฐาน ตามนโยบาย ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งกำหนด ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ